สามีของเขามีอาการแปลกๆหลังจากที่เอาตัวของรถแบ็คโฮเนี่ยไปขุดต้นมะขามพอต้นมะขามมันหักโค่นลงมาเท่านั้นแหละตามความเชื่อของคนในครอบครัวบอกว่าสามีน่าจะถูกวิญญาณร้ายเข้ามาก่อกวนหรือสิ่งลี้ลับอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
จากนั้นสามีมีอาการแปลกแล้วแปลกขึ้นไปทุกวันรักษาทุกทางไม่หาย วันเพ็ญค่ะสงวนนามสกุลแล้วกันเนาะส่งคลิปทั้งหมดหลักฐานทั้งหมดมาให้อมรินทร์ทีวีค่ะบอกว่าเอาจริงๆนะสามีของเธอเนี่ยขับรถแบ็คโฮ ล่าสุดเนี่ยไปทำงานที่หนองขาวกาญจนบุรีไปขุดต้นมะขามขนาดใหญ่เอาออกทั้งร่างเลยแต่ก่อนจะขุดก็จุดธูปบอกแล้วนะเพราะทำงานแบบนี้มีความเชื่ออยู่แล้วหลังจากนั้นเห็นไหมมีอาการแปลกๆตลอดเวลาเดี๋ยวนั่งสมาธิเดี๋ยวบ่นคนเดียวครึ่งเดือนไปทำงานที่สุพรรณบุรีไปทำได้6วันกลับบ้านมามีอาการแบบนี้คุณผู้ชมคลิปเยอะมากเธอเก็บหลักฐานส่งมาในกล่องข้อความของเราเต็มไปหมดให้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ส่งรายละเอียดส่งคลิปเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นคือนั่งสวดมนต์คนเดียวอยู่ดีๆกลางดึกก็ลุกขึ้นมาแบบนี้
อืม โอ้
หรือไม่ก็เดินรอบบ้านพึมพำพึมพำ
ครับ
ไม่ด่าหมาก็ด่าคน
โอ้
สลับกันไปมาเธอยืนยันแบบนี้ว่าสามีเธอไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
โอ้
สองก่อนหน้านี้ปกติดีทุกอย่างมีอาการหลังจากที่ไปขุดต้นมะขาม
ครับ
ก็มาทำที่ทางสุพรรณเลยสระกระโจมไปอ่ะ
อืม
ไปอยู่ประมาณ 5-6 วัน
ครับ
กลับมาแล้วก็อาการเขาก็เปลี่ยนไปกลับมาเขาบอกว่าเขาชอบมุกดาแส้นนาค มุกดาดีพร้อมอะไรอย่างเงี้ยเพ้อห้าแต่คนเนี้ยแล้วเขาก็ห้าว่าแฟนเพื่อนน่ะจะข่มขืนมุกดาซึ่งคนที่เขาชอบอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นวันที่8คือวันเกิดเขามีนาเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้ววันนี้เขาโทรแจ้งความ แต่เขาบอกเขาได้ยินเสียงมีคนตะโกนช่วยว่า โดนข่มขืนช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าแจ้งความเท็จอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็โดนคดีเองเงี้ย
อืม แล้ว อืม
ญาติกันนี่แหละเขาบอกว่าเขาเห็นมีเงาตามตัวอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วร่างทรงก็บอกว่ามีนางไม้ตามอยู่แล้วก็มีผู้ชาย2 คนตามแล้วก็สมุนเขาอะไรทางเนี้ย
ครับ อะไรบ้าง
ไปขอขมาต้นมะขามที่ถ่ายรูปมาแหละ
ครับ
เมื่อวันที่13นี่แหละห้าหมอเขามันก็รักษาทางจิตเวชอ่ะ
อืม
ให้ยามากินอยู่ตอนเนี้ย
ขอโทษนะพี่เขามีเสพยาไหม
มันก็มีบ้าง
สามีอะนะ เสพยาเยอะไหม
ไม่เยอะ เขารู้ก่อนหน้านั้นนี่ว่าเดี๋ยวนักข่าวมาอยู่ไม่ได้ต้องไป
อืม
แล้วเขายังมีกระเป๋าอยู่ลูกที่เห็นนะลูกนั้นแหละ
อืมไหม
ไม่เคยบอกเลย
อืม
ขนาดข่าวนักข่าวมานี้ยังไม่อยากให้ใครรู้เลยอะ